เดี๋ยววันนี้เรามาทำสปาเกตตี้ซอสเผ็ดเกาหลีกันต้องบอกว่าวัตถุดิบน้อยและทำตามง่ายเช่นเคยครับผม เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราจะมาต้มเส้นสปาเกตตี้นะครับผมก็ตั้งน้ำจุดไฟให้เดือดนะครับแล้วก็ใส่เกลือลงไปเดี๋ยวเรามาต้มเส้นสปาเกตตี้กันส่วนความสุกนะครับในซองจะบอกอยู่แล้วว่าสุกแบบธรรมดาเท่าไหร่นะครับอันนี้สิบนาทีแล้วก็ al dente เนี่ยอยู่ที่แปดนาทีนะครับผมต้องการที่เป็นความแบบ al dente แบบเคี้ยวแบบกรุบๆเพลินๆนะครับแล้วก็นำไปผัดต่อเนี่ยมันจะไม่ได้ overcook มาก ระหว่างที่เรารอเส้นสปาเกตตี้สุกนะครับผมก็จะมาหั่นหัวหอมใหญ่นะครับ ก็ตามด้วยเบคอนนะครับวันนี้เราจะใช้เบคอนเนี่ยเป็นท็อปปิ้งกรอบๆนะครับแล้วก็ แกะซองเบคอนออกมาแล้วก็หั่นเบคอนนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเราจะมีไส้กรอกด้วยนะครับผมจะใช้เป็นไส้กรอกหนังกรอบนะครับจะหมูก็ได้จะไก่ก็ดีนะครับก็หั่นลงไป และตอนนี้เส้นสปาเกตตี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วเรานำเส้นสปาเกตตี้ไปพักนะครับตั้งกระทะจุดไฟใส่เบคอนลงไป ค่อยๆเจียวนะครับเจียวจนแบบน้ำมันเบคอนออกมาเยอะแล้วก็เบคอนเริ่มแบบกรอบ เรานำเบคอนไปพักก่อนเทน้ำมันออกบางส่วนนะครับนำน้ำมันเบคอนเนี่ยมาผัดกับหัวหอมใหญ่ และก็ใส่ไส้กรอกครับผม ตามด้วยโคชูจังและก็ซอสมาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับ เราใส่น้ำต้มเส้นสปาเกตตี้นะครับแล้วก็ผัดให้เขาเข้ากันจนแบบซอสเริ่มคลุกคลิกนะครับเรานำเส้นสปาเกตตี้ใส่ลงไปนะครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันใส่พริกไทยเล็กน้อยนะครับแล้วก็คลุกเคล้าเข้ากันและตามด้วยชีสพาร์เมซานครับผมค่อยๆโรยลงไป เราใช้ที่คีบนะครับค่อยๆม้วนเส้นสปาเกตตี้แล้วก็ตักใส่จานนะครับคือแบบหน้าตาดูน่ากินมากๆแล้วแล้วก็ค่อยๆบรรจงนะครับนำไส้กรอกเนี่ย วางลงไป รอบแรกเราใส่พาร์เมซานชีสโรยไปก่อนนะครับและตามด้วยเบคอน และตามด้วยพาร์เมซานชีสอีกเล็กน้อยอีกทีนะแล้วเราจะเพิ่มความหอมปิดท้ายด้วย Basil ป่นนะครับก็คือใบโหระพาแห้งที่เขาอบมาแล้วแล้วก็ป่นเนี่ยค่อยๆโรยลงไปนะครับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกับเจ้าตัวสปาเกตตี้ซอสเผ็ดเกาหลีของเรานะครับและแล้วก็ได้เวลาที่เราจะได้ชิมแล้วกัน ค่อยๆตักเส้นเข้าปากนะครับ คือแบบเส้นมีความเป็น al dente เคลือบเส้นเคลือบซอสได้ดีมากๆ และเป็นซอสเผ็ดเกาหลีนี่คือแบบ
อืม
รสชาติแบบเผ็ดร้อนสุดๆเลยนะครับ แล้วก็มีความเคลือบชีสเน้นๆ
อืม
เป็นหนึ่งเมนูนะครับที่รู้สึกว่าทุกคนสามารถทำตามง่ายๆ และวัตถุดิบน้อยมากๆเลยนะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้เหมือนเดิมครับผม ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ทุกช่องทางที่ทุกคนได้เห็นนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย